เขาเขาเกี่ยวเขาเราบ่มีหมองอยู่บ่เนาะเนาะ
อ่าลูกอ่ะ
เป็นอย่างจังว่าจังสัน
ว่ากันแตกขึ้นมาแต่ทั้งหนูทั้งกัน
เออว้าวน่ารักอ่ะ
ว้าวไอ้ขี้เดียเลย ย่องกันว่าจะจะเป็นมองเป็นมองได้เป็นแต่ย่อง อีนี่หัวเขามาสามมือก็บ่เบิ่นมองตีได้อิน ว่าแม่ จะว่าพากันไปจังไดบ้างได้ว่าแม่นกันควนผู้นั่นบ่
เออมาแต่ใส่ไปจังไหนมาจังไหน
เขาเกี่ยวเขาออกแล้วบ่มีหมองอยู่ซะบ่
อ่ะมึงจีเศร้าบ่เดียวเนี่ย สำบายดี
สบายดี
สำบายดี สำบายดี
มิงกะละบะ ที่มาจะมาจะจะบะเล
โอ้ สลามัดยาตัง
โอ้บรูไน
โนบุรีรัมย์
ว่า
มาลามาหวัดดีเพื่อนลูก
你好 มาแต่ใช้ละหนีห่าวอ่ะ
สิงคโปร์พุ่นแล้ว
เขาสิงคโปร์นี่หนีห่าวบ่
แมน
เขาละซอกก็สิเป็นหนีบ่ห่าวเนาะ
โอ้ยเว้าเรื่องแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเปิดประตูสู่อาเซียน แลกเปลี่ยนภาษากันก็ต้องเรียนรู้
โอ้ มาจังไหนมา
อีเพิ่นต้องมาตะเล่าได้นี่
อย่างนี้แต่ว่าสำบายดี
อันสบายดีนี่
เต็มกระตาจะได้หยังมาแน่นอนแน่นอน
โอ้ยันลูกหิวตัวเจ้า
ที่
เจ้า
ที่ยังเนี่ย
เข่าเจ้า
อ่ะฮะ
เข่าเจ้า
ขอบใจ ห่วยคนบ่คนเล่านี่ไม่ได้ได้ อีหยังสัญญา
น้ำเจ้า
โอ้ยขอบใจ คืออยากจะกินยา มากคนกับคนเล่าโอ้ยไม่หยังน้อยเนี่ยเนาะ
เอ็มห้อยหาสิบเจ้า
โอ้ยขอบใจ เหลือเครื่องนึงกูก็เอา แล้ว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 มันหยังเนี่ยเจ้า
ปืนเจ้า
เอามาหยังล่ะ
เอาไปยิงเจ้า ก็จอกหลอกแจกแหลก
ก็บ่มีความผิดจะมา
สอจากหลอกแจกแหลกอันว่าเจ้านี่คือกันละกับประเทศไทยเขาบอกว่าขับค่า
โอ
อันนี้เพิ่น
้
ครับขาบ่
เจ้า อโดยขน้อย
แทนตัวเพิ่น
แมน
อุ้ยลองภูมิคนลาวกันนะ ให้ถามแน่
ถามมาเลยเจ้า
คำถามนี่ตอบได้บ่ปัญญา
ตอบได้เหรอเจ้ากันตอบ
ปัญญาดีบ่
ปัญญาดี
อยากพูดว่า ปากกัดตีนถีบเป็นอย่าง
ปากกัดตีนถีบก็คือหามรุมหาหามรุมหามคำแทบจะบ่พอกินเลยล่ะแต่ละมื้อนั่นล่ะ
ตอบยังเงาแท้ มันบ่แมน
ปากกัดตีนถีบมันยัง
คนขี่จักรยานกัดข้าวโพด
อีเจดมึงมาดิลูกมึงมีปัญหาหลายแท้ๆกับกูเนี่ย คอยถามเจ้าแน่
ถามมา
งูกับปลาไหลอันไหนยาวกว่ากัน
โอ้จะงูหรือตัวเงาสามเมตรสี่เมตรปลาไหลนะค่าศอกนี่
ผิด
นี่อย่างเงากว่า
เสียบ
ไอ้ถาม
ผู้มีอยู่บอก
ไอ้ถามอีกเนี้ยจัน
อาถามมาเจ้า
หูจักกับรถโดยสารบ่
ผู้เจ้า
รถสายหนองคายกับกรุงเทพหูจักบ่
ผู้จักเจ้า
สิสิร้องปูมเป็นเป็นแม่วิชาบวกเลขเด้อ
เออ
อยู่บขส หนองคาย
เออหนองคายนั่นแหละ
มีคนขึ้นรถผู้โดยสารอยู่ห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนมันบ่เออหาคน
เออ บอกให้มันถึกนะ
อ่า
อยู่อ่าหนองคายขึ้นห้าคน
ขึ้นห้าคน
ฮอดอุดรลงสองขึ้นหนึ่ง
ลงสองขึ้นหนึ่ง
ฮอดขอนแก่น ลงสามขึ้นอีกสอง
ฮอดขอนแก่นลงสามขึ้นอีกสอง
พอฮอดกรุงเทพจากผู้ว่าโซเฟอร์ซื้อว่าจังไหน
กูลืมถามมัน
เว้าอีหยังว่นไปว่นมาเว้าให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจน้ำแน่
ยักเอารถ
เอออันอันอันเอิ้นเอิ้นเอิ้นคือกันว่าจังพุ่นกับไทยกับลาวน่ะ
คล้ายๆกันละเจ้า
ก็ไอ้ถามแม่กันว่าคล้ายๆกันจังอ่าน้ำก้อนนี่ดิ
ถามมา น้ำแข็ง
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าต้องถามก่อนก่อนต้องตอบเจ้ามันยืนพิษหม่องเนี่ยเนี่ย อ่าเอาไม้บาดนีถูกหม่องแล้ว
น้ำแข็ง
น้ำก้อน
รถถีบ
จักรยาน
เอา
เอากระถือกับตัวละ
เจ้าถามถามแม่มา
ไผถามไผก็ยังนี่
ให้ถามอีกแน่บาดนี่
ถามว่า
อ่าเวลาตั้งโมงตั้งนาฬิกาเนี่ยตั้งคือกันบ่สองโมงเช้านั่น
ก็คล้ายๆกันละเจ้า
ของบ้านข่อยเป็นทั้งซี่เด้
ว่าไหน
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ลมพัดตึง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเวลาแปดนาฬิกาโปรดเตรียมเคารพธงชาติ
กัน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 
กันกัน ก็จะพูดของเจ้านั่นแหม
ของข่อยบอก มองนี่ สถานีวิทยุราช
มองนี่สถานีราชการเนี่ย
มากระแทนที่นี่
ไอ้มองนี่มันสนามโรงเรียนสาวาถี
ยายจื้น ก็อย่าเอาตีนจกตับกระเตะเจ้าขนาดนี้ บ้านคอยภาษาบ้านคอย
เรียนตามกูเป็นฟุตบอลนะบอก ตามกูว่าไล่ปะนั้นมันหัวกระแข็ง
มาฟัง
ทำไม
มองนี่ มองนี่ สถานีวิทยุราชอาณาจักรลาวความยาวต่อเส้นมีความถี่ต่อเส้นกระปุ้นต่อไปเตรียมตั้งมองกัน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 ออดแอดออดแอด
แตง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 
ออดแอดออดแอด
โอ้ยฟังลาวมีคนลูกตุ้ม
โอ้ยจากเงา อีวอก
โจ๊กขา โจ๊กขาพ่อซื้อยัง
เห็นลูกตุ้มหัวอยู่ข้างฝาตรงเลย
ไม่ต้องไปสนใจวัด
แม่น
วัดดีแม่นกกันลูก ว่าที่มาฝากลูกน่ะเป็นนักร้องเจ้า
โอ้นี่ลูกเจ้าบ่
แม่ละเจ้าเบิ้งยังที่เนี่ยพ่อแพ้นักร้องเสียงอีสานนะเจ้า
อุ้ยหุ่นบ่ดีปานนี้ก็ยังอยากเป็นนะห้อง
อุ้ยอยาวาถอด หันซ้ายดูลูกว้าวคือน้องแป้งนัทธิดา หันขวาดูลูกโอ้ยคือสายใยอุดมพร
บัดเอาหัวไม่ไม่ได้ขี่กระเทอะแล้ว
เบิ้งข้างหน้าดูลูกหันไป
คือไผ่
โอ้ยจัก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 
ไปมักอย่างนี้ที่สุดเลย